ฮัลโหล สวัสดีครับทุกท่านนะครับท่านกำลังรับชม BlackCat Gamer นะครับ เดี๋ยววันนี้ก็มาพบ game คฤหาสน์เครเว่นนะครับ หรือไม่ก็ เรียกภาษาอังกฤษกันว่า Kraven Manor นะ โอเค เกมนี้นะครับ ซึ่งเป็นเกมที่น่าสนใจมากนะครับ แต่จะมาลองดูครับว่ามันเกมยังไง เกมนี้มันออกมานานแล้ว ตั้งแต่ สมัย 2-3 ปีที่แล้วมั้งหรือยังไงนี่แหละ แต่จุดเด่นของเกมนี้คือเมื่อตอนนั้นมันจะเป็นภาษาอังกฤษอยู่ครับ แต่คือเมื่อ นานมาแล้วน่ะ มันก็เลยมีการอัปเดตเป็นเวอร์ชันภาษาไทยนะ แต่ตอนนี้ผมยังเล่นเวอร์ชัน demo อยู่นะครับ อ่ะ จะมาลองเล่นกันเลย เริ่มต้น ยังไงดี ฝันร้ายหรือทั่วไป เอาระดับไหนดี เอาระดับทั่วไปก็พอแล้วนะ งั้นมาเริ่มเกมเลยครับ มา ผมก็ไม่รู้ว่าผมจะเล่นได้ถึงขนาดไหนนะ เขาบอกว่ากดชิปค้างไว้เพื่อวิ่งนะฮะ โอ้โห ซึ่งเป็นเกมที่น่าสนใจจริงๆเลย มีภาษาไทยนี่คือสุดยอดเลยครับ Kraven Manor ได้รับการพัฒนาโดยนักศึกษาปริญญาโท 13 คน ณ มหาวิทยาลัย อ่านไม่ทันอีกโอ้ จบ โอ้ เข้าสู่ปราสาทแล้วครับ เราเข้ามาแล้วเราคงจะออกไม่ได้ ก็กดแบบตามปกตินะ W S B อะไรก็ปกตินะครับ ตัวนี้ออกได้ไหม ไม่ได้นะครับ กดไม่ได้ กด E เพื่อตรวจสอบบางสิ่งนะครับ โอเค นี่ไง เครื่องประดับสำริด ใช่ไหม โอเค มีกุญแจด้วยครับ หยิบไม่ได้ด้วย มันเหมือนกับบอกว่าเป็นเกี่ยวกับตาสัญลักษณ์ของคฤหาสน์นี้นะครับ เป็น เราสามารถหยิบสิ่งของได้ด้วย กดเมาส์ขวาเพื่อจะโยนสิ่งของ เอาไปไหนแล้ว อ๋อ เวนมาทำลายของเขา บันทึกของวิลเลียมเคเวนนะครับ ตอนแรกเราเสียใจที่พิธีกรรมของเดือนตุลาล้มเหลว ในเดือนต่อมาเมื่อเราได้หันหลังกลับไป กลับนะหุ่นปั้น อะไรวะ หุ่นปั้นที่เราคิดว่าเป็นหุ่นกลวงๆไร้วิญจิตวิญญาณ นะแต่หุ่นนั้นปรากฏออกมาให้เห็น โอ้โห ฟ้าผ่าเสียงฟ้าดังมาก ต้องขออภัยด้วยที่อ่านภาษาไทยตกหล่นนะ เพราะว่ายังไม่เคยเล่นเกมที่อ่านอะไรแบบนี้แบบ ชินนะ โอเค ไม่เป็นไรครับ เริ่มแรกก็อย่างนี้แหละฮะ คนเรามันไม่มีใครสำเร็จมาตั้งแต่แรกแล้ว มาทดลองกันนะว่าประตูนี้ไปไม่ได้นะครับ จะมาดูกันว่าประตูไหนที่มันสามารถทำให้เราไปได้บ้าง โอ้ อาจจะเหมือนคล้ายๆมันแหลกๆนิดนึงต้องขออภัยด้วยคือ frame rate มันตกนะฮะ ซึ่งตัว game มันไม่ได้ตกหรอกตัว game มันลื่นด้วย รูปปั้นบรอนซ์นะครับประหลาดตั้งตระหนักงานอยู่บนแท่น เหมือนรูปปั้นอะไรบางอย่างนะครับเดี๋ยวดู รูปปั้นบรอนซ์คืออะไร ที่นี่เข้ามาข้างในนี้แล้วเหรอ รวบรวมผลงานโดยเอ็นคอนิลัส อิปรานะฮะ สำหรับมันผู้ใด ไร้ซึ่งสัจจะ คุยโบโอ้อวด ดิษนะฮะปฏิหารมันเหล่านั้นจะทนทุกข์ทรมานจากเพลิงชั่วนิรันดร์ นะครับมันคงจะเป็นอุ้ยอุ้ยอุ้ย อะไรวะ เกิดอะไรขึ้นเนี่ย ส่วนของหนังสือพิมพ์นะหนังสือพิมพ์อธิบายหลักการหายไปของวัยรุ่นนะฮะ ชื่อ มาจอรี นะฮะของวัยรุ่น นี่เตาผิงนะความร้อนไม่น่าจะเข้ามาถึงห้อง อันเย็นเฉียบได้ที่ยิ่งกว่านั้นบ้านหลังนี้ควรจะถูกทิ้งร้างไปนานแล้ว มันต้องมีอะไรสักอย่างนะฮะที่ทำให้ ไฟนี้จุดขึ้นมาโอเค มันมีปริศนาอะไรนะเนี่ย บ้านหลังนี้ต้องมีอะไรที่แปลกประหลาดแน่นอนเลยครับ บันไดขึ้นไม่ได้มันมีสิ่งของขวางไว้ แถวนี้ไปได้ด้วยฮะ จะมาดูกันว่าเราจะไปได้ถึงไหน หนังสือนะฮะโอเคการสร้างขอบเขตที่ชัดเจนระหว่างศาสตราและ ภาพลวงของหญิงโรคจิต เหมือนจะมีการสร้างอะไรบางอย่างเกิดขึ้นที่นี่นะครับ ดูเหมือนแล้วที่นี่น่าจะเป็นหอสมุดเก่า นะ มันเป็นปราสาทนี่นะไม่ใช่หอสมุดเก่า มีการรวบรวมน่าจะเป็นรวบรวมเกี่ยวกับ ความรู้วิชาอะไรต่างๆนี่นะกดเมาส์เพื่อหยิบใช่ไหม อ๋อมันแค่บอกเฉยๆอะ หยิบอะไรล่ะ บทกวีมหากาพย์อ้างอิงนิทานในพระคัมภีร์ไบเบิล เรื่องการล่มสลายของมนุษย์นะฮะ มันเป็นบทคัมภีร์นี่ไง อ๋อ กด J เพื่อเปิดดูสมุดบันทึกนะ ผมพบแบบจำลองห้องเก็บไวน์รู้สึกว่าจะเข้ากันได้กับแบบจำลองที่ห้องโถง ห้องโถงก็คือห้องข้างหน้านะฮะห้องโถง เดี๋ยวต้องวิ่งไปดูครับว่าแบบจำลองอันนี้มัน ไอตัว game นี้มันน่าสนใจมากก็คือว่ามัน เป็นยังไง อุ๊ยอะไรวะ เกิดอะไรขึ้น มันเกิดอะไรขึ้นวะเนี่ยโอ้ยลุกขึ้นปั๊บ กด F เพื่อจะเปิดไฟฉายนะ แบบจำลองเก็บมา อ๋อ การควบคุมนะฮะโอเคงั้นเราต้องคลิกจากไอ้นี่ใช่ไหม แล้วก็ลาก เนี่ยมันจะมีบอกว่าต่อตรงไหนตรงนี้ โอเคเมื่อต่อได้แล้ว มันจะสั่นใช่ป่ะโอเคเยี่ยม ได้กุญแจมาแล้ว เฮ้ย หุ่นหาย พระเจ้าหุ่นหาย เวรแล้วไง ให้ตายเถิด ขณะที่ผมลุกขึ้นนะฮะกระจกรอบๆแท่นจำลองก็แตกกระจาย แต่โดยใคร หรืออะไรแน่ๆผมเริ่มไม่แน่ใจแล้วว่าผม จะสืบต่อดีไหมขณะที่ผมนำแบบจำลองของห้องเข้าใกล้แท่นมันจะกลับลอยกระชากจากมือผมและตำแหน่งตัวเองบนแท่น ราวกับว่าที่ที่มันควรอยู่อ่ะถ้าจะไม่ผิดแบบจำลองห้องสมุดเคยอยู่เมื่อครู่กลับหายไป ผมก็เห็นนะว่ามันมีแบบจำลองห้องสมุดอยู่ แต่มันก็หายไป ยังไงเนี่ยมันทิ้งกุญแจทำไม เดี๋ยวเดี๋ยวกุญแจ คือ นี่อะไรอ่ะ แต่ชิ้นรูปปั้นฮะ ชิ้นส่วนทองแดงบิน ใครมันนำแบบจำลองเราไปวะ แล้วกุญแจนี่ใช้ทำอะไรอ่ะ ผมขอหยิบมาวางไว้แถวนี้ก่อนนะ โอเคเดี๋ยวมันหาย โอ้โห ห้องสมุดหายไปจริงๆครับ เหลือแต่ห้องอะไรก็ไม่รู้เนี่ยห้องเก็บไวน์เหรอ หมายเหตุประกาศถึงพนักงานโรงกลึงทุกคนหัวขโมยจะถูกลงทัณฑ์โดยผ่าน ท่านเทเว่นนะและจะได้รับค่าแรงจากการปรับปรุงทั้งสิ้น จะไม่ได้รับค่าแรงนะฮะพูดผิด โอ้ยตกภาษาไทยเลยกูชีวิต มีอะไรอีกเนี่ย ในรายงานค่าใช้จ่ายการก่อสร้างเอา มีการอ้างอิง ยังทางเดินลับนะฮะและยังมีผนังเคลื่อนที่ได้ด้วย มีผนังเคลื่อนที่ได้ด้วยนะมันอะไรจะประเสริฐเลิศงามอย่างนี้ ภาพถ่ายนะภาพถ่ายมีข้อความระบุว่า1857โรงกลึงเคเว่นนะและชายแต่งตัว อะไรวะภูมิฐานอยู่อายุประมาณ40นะยืนในงาน เปิดตัวโรงงานอย่างยิ่งใหญ่ น่าจะเป็น ใครคนหนึ่งนะน่าจะเป็นเคเว่นว่าหรือยังไง พิมพ์เขียวการออกแบบนะนี้เป็นอุทิศให้กับวิลเลียมเคเว่นนะฮะสถาปัตยกรรมและสะท้อนให้เห็นถึงความพิถีพิถันและโครงสร้างประหลาด มันจะมีอะไรเกิดขึ้นฮะที่นี่กันแน่วะ เดี๋ยว อะไรอ่ะ มีเสียงมานะครับ กิจกรรมฉีกขาด เมื่อตรวจสอบอย่างใกล้ชิดดูเหมือนว่าวัตถุบางอย่างที่มีคมนะ ขีดข่วนรูปบ้านนี้ด้วยอะไรบางอย่าง ไหนวะ ไม่เห็นจะมีอะไรฉีกขาดเลย อุ้ย อะไรวะ เมื่อกี้เห็นไหมเห็นหุ่นอยู่ข้างหน้า ไอหุ่นตัวนั้นแน่เลยที่มันอยู่ห้องโถงแล้วมันหายไปอะ พระเจ้ามันเป็นความลับ ยังไงดี หยิบขวดได้ไหม กลัวผมกลัวมากทางนี้ โอ้โหนั่นไงหุ่น เฮ้ยอย่ามายุ่งกับเรานะเว้ย อุ้ย Get out มันบอกให้เราหนีไป อุ้ย โอ้โห เดี๋ยว อุ้ย เอ้า บอกให้เราหนีไปนะ พระเจ้าเดี๋ยวดิ นี่แบบจำลองนะโอเค ได้แบบจำลองมาแล้วยังไงต่อ <coughs> รู้สึกว่าทางห้องจะเปลี่ยนไปด้วยนะครับ มันเกิดขึ้นได้ยังไง ไปแล้วครับไม่อยู่แล้วครับ แบบจำลองมา โอเคงั้นเดี๋ยว น่าจะเป็นแบบจำลองของห้องนอน ห้องนอนต่อตรงนี้เนี่ยโอเค วางไปเลยครับปุ๊บ เยี่ยม ไหนวะ ลูกศรมันบอกขึ้นไปข้างบนโอเคงั้นจะไปข้างบนแล้วนะครับ หวังว่าเราจะผ่านพ้นไปได้ดี แต่ก่อนอื่นต้องขออภัยด้วยนะครับในการอ่านภาษาไทยที่ติดขัดนะฮะ ซึ่งผมไม่ค่อยได้ถนัดกับ game แนวที่ต้องพากย์เท่าไหร่ก็เลยแบบไม่ค่อยถนัด โอ้โห ปิดเลย เอาดิ กูมึงปิดกูปิดอ่ะไม่เป็นไรครับยังไงเราก็ ยอมสู้อยู่แล้วฮะ หนังสือนะครับภายในหนังสือเล่มนี้มีแผน จำลองจำนวนมากและรูปวาดฟันของมนุษย์ เสียงฟ้าร้องนี่แบบสะใจจริงๆเลย ห้องนี้ยังล็อกอยู่อ่ะ ทำไมต้องให้เข้ามาห้องนี้ด้วยอ่ะ นี่มันห้องอะไรอ่ะ ส่วนของหนังสือพิมพ์นะฮะ บทความ ข่าวนะฮะอธิบายถึงเรื่องการลดลงอย่างมากของคนไร้บ้าน ในรัฐเวอร์จิเนียตำรวจได้รับความดีความชอบจากการรายงานครั้งนี้นะฮะ โอ้โหมีหุ่นตัวเล็กด้วยอ่ะดูดิ เสียงฟ้าแม่ง ภาพที่เกิดเหตุการณ์อารยธรรม ระบุว่าจอห์นเคเวนนะฮะ 48 นะ408นะ โอ้โหดูดิมันอะไรวะมันมีเสียงมันแปลกๆกันว่ะ ภาพขาวดำแสดงให้เห็นร่างของชาย นั่งคุกเข่า นะเอนตัวลงกุมหัวนะฮะใน ถังทองแดง โอ้โหตอนนี้ผมอ่านไม่รู้เรื่องแล้วตอนนี้ กลัวเอาหลังที่กำแพงไว้ก่อน เหมือนกับว่าไอ้หุ่นตัวนั้นอ่ะ อาจจะเป็นคนก็ได้ครับโดนทุบในทองแดงอะไรเงี้ย บันทึกของวิลเลียมเคเวนนะ แม้ว่าพ่อ จะเฆี่ยนตีเราจน อะไรเนื้อแตกนะฮะ แต่เรากลับเกลียดแม่ที่โกหกอย่างไม่หยุดไม่หย่อนเสียมากกว่า มองพวกมัน อะไรวะมองพวกมันความตายจาก ซึ่งเป็นความที่ไม่เคยลืม อะไรเนี่ย มันเขียนทั้งงงเลย ผมก็อ่านงงเลย ลูกแก้วนี้รู้สึกว่าจะมีปรากฏประจุไฟฟ้าเหลืออยู่นิดหน่อย เฮ้ยอะไร เวน ประตูล็อกแล้ว กล่องนี้เปิดได้อะ อุ้ย ภาพถ่ายนะ เดี๋ยวเดี๋ยวเมื่อกี้ผมเห็นอะไรเนี่ย ขาหุ่น โอ้โห มันกำลังเดินมันคลานไปไหนไม่รู้ มันหายไปแล้วครับ อุ้ย อุ้ย เงา เดี๋ยวดิ พระเจ้าอย่าเล่นแบบนี้สิ ให้ตายเถอะ อุ้ย อะไรวะ เดี๋ยว โอ้ย โอ้ย เมื่อกี้มันรู้สึกว่าจะมีหุ่นไล่ตามตีเรามานะ แล้วบังเอิญว่าผมเห็นไอ้เนี่ย มันแวบๆอ่ะ เป็นเชือกอ่ะ แล้วม่านมันกำลังจะปิดลงอ่ะ เหมือนกับว่า ไอ้หุ่นตัวเนี้ยมันจะหยุดลงเมื่อเราใช้ไฟฉายส่องหน้ามันอย่างเงี้ย ก็เลยวิ่งผมก็เลยวิ่งมาดึงม่านนะเผื่อเดี๋ยวมันจะขึ้น วารสารเก่าส่วนใหญ่เป็นวารสารที่ไร้สาระและไม่มีความหมาย แต่มีประโยคหนึ่งที่เด่นจากหนังสืออื่นความจริง ซ่อนอยู่ในภาพวาดของมนุษย์นิทรานะฮะ โอ้โห มีความจริงอะไรก็ไม่บอก รูปภาพ กิจกรรมนะ นี่อะไรอ่ะ อ้าว ไม่เห็นมีอะไรเกิดประตูเปิด ประตูเปิดได้ไง ธรรมชาติของนะ โลกกักขังนะฮะ เดี๋ยว มันหายไปไหนคำพูดมันหายไปไหน แสดงให้เห็นว่าจิตวิญญาณสามารถถูกกัดเก็บได้ บันทึกของวิลเลียมเคเวน ความสำเร็จแรกของเรามักจะสันติและยิ่งใหญ่นะฮะ หลังจากวิธีกรรมลูกแก้วเก็บวิญญาณได้เพียงไม่กี่วินาทีก็หายไป มันหายไปไหนล่ะ แบบจำลอง ห้องใต้หลังคา หน้าฉีกขาด ภาพประกอบรายละเอียดของแขนมนุษย์ถูกจุ่มลงไปในทองแดงหลอมด้วยครีม คำอธิบายราวกับถูกโดนฉีกทิ้ง อุ้ย อือหือ ปิดประตูต่อหน้าต่อตา อุ้ย อะไรอ่ะ อุ้ย ที่ไหนอ่ะ โอ้ย เราโดนลากไปไหนวะ มันลากเราไปแล้วอ่ะ เฮ้ย โอ้ย มันที่ไหนอ่ะ พระเจ้า ต้องบอกก่อนนะครับว่านี่เป็นเวอร์ชัน demo นะครับ ซึ่งยังเป็นไม่ใช่เวอร์ชันเต็มนะ ตอนนี้เราน่าจะมาอยู่ตรงทางที่เป็น จุดที่เราต้อง บวกกับมันอย่างหนักแน่เลย โอ้ย ต้องมาบวกกับมันเหรอเนี่ย อ้าว โอเคครับ ก็จบเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ในเวอร์ชัน demo นะครับ ซึ่งเมื่อกี้อาจจะเป็นการที่ ทดลอง ให้เราได้รู้ว่า เกมนั้นมันมี จุดที่เราดึงดูดเราให้เล่นนะฮะ ผมก็อยากรู้เหมือนกันว่าถ้าเล่นไปจน ไปต่อเรื่อยๆและเล่นจนจบอ่ะมันจะเกิดอะไรขึ้น เวอร์ชันนี้ก็เป็นเวอร์ชัน demo นะครับ ซึ่งไปหาโหลดกันได้ มันซึ่งมีภาษาไทยด้วยนี่น่าสนใจมาก เวอร์ชันเต็มก็หาซื้อได้ที่ Steam นะครับ ก็พิมพ์คำว่า Kraven Manor ลงไปนะครับ ก็จะได้พบกันเลย โอเคครับ เดี๋ยวคลิปนี้ก็ต้องขอลากันเพียงเท่านี้ก่อน ท่านใดที่ชอบฝากกดใจกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะครับ แล้วพบกันใหม่